สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีพี่เห็นรถคันที่จอดอยู่ตรงนี้อะค่ะสนใจก็เลยอยากเข้ามาดู
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ก่อนอื่นหนูขอฝากนามบัตรหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นนามบัตรของหนูเองนะคะ มีอะไรติดต่อได้ที่เบอร์นี้ เดี๋ยวเรียนเชิญดูรถด้านบนได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบไหมคะ สวยไหมคะ
โอเคค่ะพี่ชอบ สีนี้รุ่นนี้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งด้านนี้เลยค่ะ
เอ่อถ้าพี่จะเอาตัวเนี้ยพี่ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
คุณลูกค้ามีอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อตอนนี้เป็นเกษตรกรค่ะ
ค่ะ เกษตรกรเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาที่ทำกินของเราค่ะ แล้วก็จะเป็นสำเนาสมุดเล่มเขียวนะคะ เกี่ยวกับเกษตรกรของเราค่ะ
ค่ะคือมีแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ ง่ายๆเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไง